กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ได้พระสวยๆมาใหม่นะครับยามเย็นนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผมศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญพระปิดตานะครับเหรียญพระปิดตานะครับเลี่ยมจับขอบกันน้ำนะครับเจ้าของเดิมก็น่าจะเลี่ยมเงินเลี่ยมทองไว้นะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับอ่าด้านหลังเป็นหลังยันนะครับอ่าเป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดนะครับองค์นี้ประเดิมองค์แรกครับเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอ่าปีสองสี่เก้าเจ็ดองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยนะครับคาบไขคาบว่านนะครับขึ้นผุดขึ้นจากองค์พระสวยงามคลาสสิกครับผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับต่อไปนะครับอ่าเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เนื้อหาเก่านะครับเนื้อหาเก่าลงรักนะครับลงรักแล้วก็จะมีปิดทองนะครับอ่าเจ้าของเดิมหรือใคร <laughs> น่าจะปิดทองบูชาไว้นะครับอันนี้ก็เอา พันห้าร้อย แล้วกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อสำริดเงินนะครับเหรียญหล่อโบราณเนื้อสำริดเงินครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอาจจะไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหล่อเก่านะครับเหรียญหล่อเก่าหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับองค์นี้กระแสทองขึ้นทั่วองค์เลยนะครับเป็นเหรียญหล่อที่สวยนะครับผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับอ่าด้านหลังเป็นตะตอกคอกหมูนะครับอ่าออกวัดคอกหมูนะครับออกวัดคอกหมูปีศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมต่อไปนะครับเป็นเหรียญอ่าพระพุทธวิริยากรนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อกระไหลทองนะครับอ่าหลวงพ่อเอ๊ะไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะครับสองสี่กว่านะครับอ่าสองสี่กว่านะครับเหรียญนี้เอา พันห้าร้อย นะครับอ่าต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้ขอ สองพัน นะครับอ่าเนื้อเก่าเนื้อสวยนะครับองค์นี้เอา สองพัน บาทนะครับที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะครับสองสี่เจ็ดแปดนะครับชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปเป็นเหรียญฉลุนะครับหายากครับผมเหรียญฉลุนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับมาเอา สองพัน แล้วกันนะครับองค์นี้ขอ สองพัน บาทนะครับชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สามเจ็ดศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับหล่อโบราณนะครับพิมพ์ชาวบ้านนะครับองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพระก็จะหย่อนสวยหน่อยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้นะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้สวยครับองค์อ้วนล่ำนะครับอ้วนล่ำนะครับองค์นี้เอาแบ่งปัน สองพัน นะครับองค์นี้นะครับแบ่งปัน สองพัน บาทนะครับกระแสทองขึ้นทั่วองค์เลยนะครับน้ำทองกระจายนะครับสนิมคุ้มสนิมซานะครับตรงตามตำรานะครับใต้ฐานก็จะประมาณนี้นะครับองค์อ้วนๆล่ำๆนะครับองค์นี้ขอ สองพัน นะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ก็อ่า <coughs> เก่านะครับเก่านะครับเป็นพิมพ์แบบโบราณนะครับชาวบ้านพิมพ์โบราณนะครับอ่าองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็ราคาเปิดนะครับก็สามารถต่อรองได้นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เป็นแบบพิมพ์ชาวบ้านนะครับพิมพ์ชาวบ้านนะครับ อ่าชาวบ้านเทหลวงพ่อเงินปลุกเสกอะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะเป็นแบบหล่อโบราณใช้เบ้าแบบโบราณนะครับอ่าองค์นี้เนื้อเก่าเนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปเป็นรูปหล่อพระเกจินะครับมันนี้ไม่แน่ใจหลวงพ่อนะครับแต่น่าจะปีหนึ่งกว่านะครับดูจากเลี่ยมจากกรอบนะครับเก่ากึกเลยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับบางทีก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับต้องขออภัยนะครับบางทีได้มาได้มาขายไปนะครับเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ <laughs> บางทีก็ไม่ถนัดนะครับขายอย่างเดียวนะครับต่อไปก็เป็นรูปหล่อพระเกจิอีกเช่นกันนะครับองค์นี้ก็เอาห้าร้อยบาทเอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ บางทีอาจจะขายผิดราคานะครับต้องขออภัยนะครับพูดไวไปไวนะครับ ทันบ้างไม่ทันบ้างต้องขออภัยนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อพระเกจิอีกองค์หนึ่งครับองค์นี้ก็จำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับคลับคล้ายคลับคานะครับบางทีก็ไม่แน่ใจนะครับองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะครับเป็นเหรียญอ่าเหรียญเขาเรียกอะไรเหรียญพัดยศเหรียญ หายากนะครับ ปี สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า องค์นี้เอา พันห้าร้อย แล้วกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระชัยนะครับ พระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว องค์นี้เนื้อทองผสมนะครับ เห็นน้ำทองกระจายทั่วองค์เลยนะครับ อ่า เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อี พี นี้ก็มีพระสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ได้มาใหม่นะครับ ก็ลองเลือกลองชมดูนะครับ ยามเย็นนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็สามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นกะลาแกะพระราหูหลวงพ่อน้อยนะครับ วัดศรีสาทองนะครับ อันนี้สวยนะครับ เอาพันห้านะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆนะครับ เป็นบางขุนพรหมบิมพิมพ์ในพิมพ์อกคุดนะครับ พิมพ์อกคุดนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญครูบาวังนะครับ ครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากนะครับ อ่า ท่านจะเก่งเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ เอา สองพัน อ่า เอา พันห้าร้อย นะครับ พศปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนั่งคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็เป็นเหรียญ อ่า ประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เอา อ่า พันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ องค์นี้สวยนะครับ กระไหลทองจมูกโด่งๆนะครับ กระไหลทองจมูกโด่งๆนะครับ เลี่ยมจับขอบกันน้ำนะครับ เลี่ยมจับขอบกันน้ำ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เหรียญคมชัดสวยงามนะครับ เหรียญคมชัดสวยงามนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ อ่ะ เหรียญนี้ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เป็นเหรียญน่าจะยุคสองสี่กว่านะครับ อ่า เหรียญพระเกจิ สองสี่เก้าห้า นะครับ หลวงพ่อไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ เอา พันห้าร้อย นะครับ เหรียญเก่านะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ อ่า เหรียญหลวงพ่อเดิม เหรียญนี้ก็เก่าสวยนะครับ เก่าสวยนะครับ สภาพใช้หน่อยนะครับ สภาพใช้หน่อยนะครับ แต่ความคมชัดยังพอมีให้เห็นนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเคนวัด อ่า เขาอีโต้นะครับ ท่านจะเก่งเรื่อง อ่า โชคลาภค้าขายนะครับ วิชา อ่า สาริกานะครับ อ่า สาริกานะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นพระเกจิที่อายุยืนนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ อ่า หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ เหรียญเป็นเนื้ออัปปะก้านะครับ สวยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ที่ระลึกวัดนกกระจาบนะครับ อ่าเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพักนะครับ พระครูพักนะครับ วัดโบสถ์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ เหรียญนี้นะครับ หายากนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม ต่อไปเป็นพระ อ่า ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ พิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้ อ่า รักเก่าแตกเลยนะครับ รักเก่าแตกนะครับ เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ เอา พันห้าร้อย เช่นกันนะครับ หายากนะครับผม อ่า รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระชัยวัดหลวงปู่บุญนะครับ มาวัดกลางบางแก้วองค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยเนื้อเก่านะครับ มียาขัดแดงๆนะครับ มีช่อให้เห็นอยู่นะครับ อ่า พระชัยวัดนะครับ ชัยชนะเหนือทุกสิ่งนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ วัดคงคารามนะครับ อ่า เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ อ่า ด้านหลังยันนะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ องค์นี้ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ เหรียญระฆังนะครับ หลวงพ่อพรหมสวยๆนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ด้านหลังปีน่าจะปีหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ องค์นี้ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อไปนะครับ หลวงพ่อไปนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ องค์นี้ก็พอสวยนะครับ มีหน้ามีตานะครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ อ่า ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มาช่วงนี้อาจจะลงคลิปทีบ่อยหน่อยนะครับ ก็ลองเลือกดูรับชมรับฟังดูนะครับผมขอบคุณครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ